สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ก็มาลุ้น มาให้กำลังใจคุณลุง มาตัดหญ้าตัดแต่งต้นผักชะโอเอ้ยไม่ใช่ชะอมสิ ผักชะพลูใบชะพลูผักอีเลิศนะคะ ให้ป้า มันสูงนะตรงนี้ป้าต้องลงมาตรงนี้
ตายเลยไปเข้มปวด เหลือคืน
มันเค็มเกินไปว่าจะบอกอยู่ว่าเอาไปปลูกที่ใหม่ไม่เป็นไร เดี๋ <coughs> ยวเราไปเอา เราไปที่ในเมืองค่อยไปซื้อมาอีก ใหม่ เอามะเขือคืนพี่น้อง มะเขือคืนมาปลูกไว้ตอนแรกงามงามทีนี้น่าจะเค็มเกินไปเพราะว่าตรงนี้ซักผ้าอาบน้ำลงมานะคะไม่เป็นไรเราน่าจะเอาหาพืชที่มันชอบ ปุ๋ยเยอะๆนะคะแต่อันนี้มันไม่เป็นไรเอามาปลูกใหม่ปลูกที่ใหม่นะคะ <coughs> นี่ สวยงามวันนั้นป้าก็มาดึงหญ้าตรงนี้ออก มันแห้งแล้วนะคะแห้งแล้วเดี๋ยวก็ต้องเก็บออกไปทิ้งนะคะ วันนั้นป้ายังไม่มีเวลาเก็บออกไปทิ้งแล้วมันเป็นต้นเป็นมันหนักด้วยนะคะ นี่คุณลุงมาช่วยนะคะ เห็นไหมหญ้าเยอะจริงๆป้าคนเดียวป้าทำไม่ได้เพราะว่าต้องรดน้ำต้นไม้อย่างอื่นด้วย ดีดีตรงนี้มีมะกอกของป้าเหมือนที่เล่านะคะ คุณลุงระวังจะตัดต้นผักเด้อ นี่โอ้โห ยังมีลูกเหลือก็เก็บกินไปเรื่อยๆเนาะมันพอที่ไม่พอที่จะเก็บไป แจกไปขายก็เอาไว้กินเองนะคะเพราะว่ามันเป็น ประโยชน์ของเขาก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะสำหรับมะกอกฝรั่งหรือมะกอกน้ำเราเรียกกันนี่แหละ แต่หญ้าโอ้โหนี่จะดูว่าทำไมหญ้างามขนาดนี้เพราะว่าตรงนี้เรารดน้ำต้นไม้นะคะแล้วก็มีซักผ้าอาบน้ำลงมาด้วยนะคะตรงนี้ อุ๊ยคุณลุงระวังต้นกระเจี๊ยบเลอมันอยู่น้ำกันกับอันนั้น มันแซมมันแจมอยู่ด้วยกันกับหญ้านั่นไหม แล้วก็คุณลุงจะต้องตัดหญ้าออกแล้วก็ค้ำยันต้นกระเจี๊ยบให้ยายนะคะ แล้วก็ต้น อะไรนะ ผักอีเลิศนั่นไหม ใบชะพลูก็งามงามนะคะอยู่ซุ้มนี้นะคะ อยู่ซุ้มนี้ก็งามมากเลย คุณลุงก็ต้องตัดแต่งเครือเถามันจะเกี่ยวต้น กระเจี๊ยบเขียวหัก นี่วันนั้น ที่ป้าทำแต่ยังทำไม่เสร็จเนาะเพราะว่ามันเยอะต้องไปทำอย่างอื่นด้วย ดอกมะกอกจากที่วันนั้นเป็นดอกตูมตอนนี้เริ่มบานแล้วจ้า แล้วก็ดอกบานวันนั้นนู่นดอกบานวันนั้นเริ่มเป็นติดลูกเล็กแล้วจ้า โอ้โห นี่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 ป้าให้ดู นี่ดอกที่บานวันนั้นก็ติดลูกเล็กแล้วนะคะ แล้วดอกที่ตูมวันนั้นก็บานแล้วจ้า นี่ดอกที่ตูมวันนั้นก็บาน บานแล้ว และทีนี้ดอกที่ตูมวันนั้นบานแล้วยังมีดอกตูมมาอีกจ้า นี่ป้าจึงบอกว่าดีดีนะมะกอกต้นเล็กๆ แต่ว่าเราได้เก็บกินทั้งปีเลยนะคะ เพราะว่ามีหลายรุ่นนะคะ มีหลายรุ่น ออกมาตลอดเลยนี่ รุ่นที่เป็นตูมเล็ก ก็ยังออกมาอยู่นะคะ ผลไม้จากธรรมชาตินะคะ ตอนแรกมันต้นใหญ่นะ แต่ว่ามันโดนน้ำแช่นะคะ แล้วก็เลยหายไปนะ หายไปอันนี้ดีนะเนี่ยที่เกิดกิ่งออกมาจากโคนต้น นึกว่าจะไม่เหลือแล้วก็เหลือเกิดกิ่งงอกออกมาสองกิ่งเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือต้นเก่าเมื่อก่อนเนี่ย ดีดีเนาะมันเกิดมาใหม่นี่ต้นเก่ามันนี่ แห้งแล้วนะคะเนี่ย อันนี้ก็คือกิ่งเก่า ต้นเก่าแห้งไปแล้ว แต่ว่าเขาอุตส่าห์เกิดแทงยอดออกมาสองยอดนะคะเนี่ย
บอกออกหงำเลย
เหลือพอได้กินอยู่เนี่ย ไม่เป็นไรคุณลุงเอาไว้ให้แก่ ใบผักโขมนะคะ ผักโขมมีดอกนี้ ป้าจะเลี้ยงเอาไว้ค่ะคุณลุงให้มันแก่มีเมล็ดแล้วจะเอาไปหว่านให้มันเป็นแปลงเลยนะคะ ได้เป็นแปลงได้นี่ ตอนนี้กีดขวางไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็จะเป็นเมล็ดที่แก่เนาะแล้วก็ตัดออกแล้วก็เอาเมล็ดไปหว่านที่แปลงตรงโน้นก็จะมีผักโขมกิน อุ๊ยหักไปยอดหนึ่งเสียดายจัง นี่คุณลุง ทำหักไปยอดหนึ่งแล้วนี่ ผักโขม โอ้เสียดายเสียดายเดี๋ยว ออกเลย มีตั้งหลายเมล็ดเนี่ย อุ้ยมีตั้งหลายเมล็ดเลย เสียดายจังเลย ไม่เป็นไรยังเหลืออีกหลายหลายยอดนะคะ เราจะเก็บเมล็ดจากตรงนี้ไปหว่านเพราะว่าเขาเป็นผักโขมที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะเพราะว่าเมล็ดก็น่าจะมากับปุ๋ยนะคะแบบขี้ไก่แกลบที่เราซื้อมาอะไรแบบนี้อาจจะมากับปุ๋ยกับขี้วัวอะไรแบบนี้เนาะเกิดขึ้น ก็ดีดีเกิดขึ้นแล้วเราต้องไปต่อยอดนะคะคุณลุง เดี๋ยวป้าจะเอาเมล็ดที่แห้งนี้ไปหว่าน ก็จะได้มีแปลงผักโขมอีกแปลงหนึ่งเกิดขึ้นนะคะ นี่แหละ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราคิดแล้วก็ต่อยอดไปได้เรื่อยๆเลยนะคะเนี่ย มันก็ จะทำให้เรามีผักสวนครัวตามธรรมชาติบ้างเอามาปลูกบ้างกินไปนะคะ นี่อุ้ยเห็นกระเจี๊ยบของยายแล้วนี่ ต้นกระเจี๊ยบพี่น้อง อันนี้คือ เก็บกินไม่ทันเนาะ ก็จะได้แก่แล้วก็เป็นเมล็ดแห้งให้เราไปปลูกต่อยอดได้เหมือนกัน งามงาม เนี่ยเริ่มต้นสูงงามแล้ว มีฝักด้วยสำหรับกระเจี๊ยบเขียวนะคะและทีนี้ คุณลุงก็จะต้องเอาไม้มาค้ำยันเพราะว่าเขาล้มมีฝักใหญ่ยาวงามมากเลยตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็ล้มต้องเอาไม้มาค้ำยัน แล้วก็ต้องตัดใบชะพลูผักอีเลิศตรงนี้ออกอีกแล้วก็หญ้าที่รกอยู่ตรงนี้งามงามอยู่ตรงนี้คุณลุงก็ต้องตัดออกให้นะคะสำหรับวันนี้ก็ เป็นการดูแลสวน ดูแลความสะอาดของสวนตัด หญ้าตัดอะไรแบบนี้ตัดแต่ง โอ้ยบรรยากาศดีดีเนาะไหมทองเนาะไหมทองมานี่เร็ว ไหมทองมานี่เร็วเร็วเร็วไหมทอง มานี่มาดูต้นอันนี้ของยาย นี่ที่ ป้าบอกว่าโอ้โหมะม่วงหาวมะนาวโหพันธุ์พิเศษนะคะอุตส่าห์เหลืออยู่2ต้นนะคะ เนี่ยอยู่ตรงสวนดอกไม้พุทธรักษานี่ก็ต้นหนึ่ง แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับมันเบอรี่มันเบอรี่ต้นนี้ก็ใหญ่นะคะ ใหญ่เวลาที่เขาเป็นลูกดกก็พอได้เก็บกิน เป็นยานะคะไม่ใช่กินเป็นอาหารเป็นผลไม้เท่านั้นแต่เขามีสรรพคุณทางยาด้วยนะมันเบอรี่เนี่ยป้าก็อ่านที่คุณหมอพูดฟังที่คุณหมอพูดตามลิงก์นู่นนี่นั่นที่แชร์มาว่าจะมุดไปตรงนี้ นี่ก็ได้กินปุ๋ยด้วยกันสำหรับกล้วย คุณลุงกล้วยมันไม่แก่แล้วเหรอ ตัดไปไว้ให้มัน ต้นหนึ่งอยู่ตรงโน้นนะคะสำหรับ มะม่วงหาวจ้านี่ป้าเอาหญ้าออกให้วันนั้น มะม่วงหาวของป้านะคะ พันธุ์พิเศษที่เขาบอกว่ากินแทนผลไม้ได้เลยกรอบหวานว่าสันวะ ก็โฆษณาเนาะป้าก็ซื้อมาตั้ง5ต้นแต่มันตุยไป3นะคะเหลือ2ไม่เป็นไรเหลือ2นี้เราจะได้เห็นผลงานอยู่ ถ้ามี ติดลูกติดดอกนี้จะมาอัปเดตให้ดูให้ชมไป เรื่อยๆนะคะอุ๊ย มีอุ๊ยด้วย ป้าตื่นเต้นจังเลยใช่ดอกไหมคะเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยว ดู ดอกหรือยอดอ่อนจ้ะเนี่ย สีแดงๆเนี่ย <laughs> น่าจะเป็นยอดนะคะยอดกำลังจะแตกยอดใหม่ คงยังไม่ใช่ดอกนะคะ แต่ถ้าเป็นดอกก็ดีสิต้นเล็กป้าก็จะเอาไว้ด้วยนี่เอาไว้ดูอยากจะรู้ว่าหวานกรอบจริงหรือเปล่านะคะ นี่ คุณลุงก็ จะทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะคะ โอ้โห เยอะนะหญ้างามงาม แล้วก็ต้นของอะไรนะ ดอกไม้อ่ะ ก็งามมากเลย สำหรับคลิปนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะคะ ถึงวิถีชีวิตบ้านๆของเราจ้า ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขนะคะ ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรจ้า สวัสดีค่ะ